สวัสดีครับวันนี้มาเจอ onkyo HT-R494 นะครับ การเปิดแล้วตัด ครับ เดี๋ยวลอง เสียบปลั๊กดู เปิดดูครับ ไอ้ตัวนี้เปิดแล้วมันจะไล่เช็คลำโพง ทีละตัว ถ้า channel ไหนมีไฟรั่ว แอมมันก็จะตัด ไปเลยนะครับ เดี๋ยวมาลองดูกันครับ นี่ไล่เช็ค ทีละ channel นะครับ surround ซ้ายมีปัญหา แบบนี้ ไฟรั่ว เดี๋ยวมาดูกันนะครับ นี่นะครับ surround ซ้าย เดี๋ยวจะมาวัดไฟช่อง surround ดูครับ นี่เป็น surround นะครับ มี สัญลักษณ์ไว้อยู่ นะวัด ไฟออก 5 โวลต์ครับ 5-6 โวลต์ นี่คือไฟออกลำโพงนะครับ การแบบนี้ จะทำให้แอมป์ตัดเพื่อไม่ให้ลำโพงเสียนะครับ เขาเรียกว่า protect นะครับ เดี๋ยวผม จะซ่อม เอานะครับ กับ onkyo HT-R 494